ทำไมมันเกลือจังอะทุกคน เฮ้ย ไม่เอาเกลือนะ เฮ้ย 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 ได้แล้วครับทุกคน สุดยอดไปเลยครับผม นี่เราก็ได้แล้วนะครับผม น้องเอเรนนะครับผม โอ้โห เป็นไงครับ แบบไททันอะเออ เราได้แล้วนะ มา เราจะเหมาหมดตู้เลยไหม ยังไง หมดไหม ไม่หมดครับผม โอ้โห อยากได้อันนู้นเออสรุปหมดตู้ครับ น้องเพนดู YouTube คนไหนเป็นไอดอลไหมครับ
พี่เนม
พี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ใช่ไหมครับ น้องเพนรู้จักพี่มะม่วงไหมพี่มะม่วงอ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH ครับผมเพื่อนๆ เย้ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้นะครับผมก็เจอกับพี่มะม่วงอีกแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยนะครับไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเอ่อหนึ่งสองสามสี่สี่วันเต็มๆอ่ะที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่าผมเนี่ยนะครับไปถ่าย เอ็ม วี กับน้องดรีมเมอร์นะครับแล้วก็น้องพลอยนะครับ แต่ถ้าถามว่าพี่ได้คุยกับน้องพลอยบ้างหรือยังก็คือมีคุยบ้างนิดเดียวแต่ไม่ได้คุยเยอะเลยครับแล้วก็ไม่ได้มี contact กันด้วยไม่ได้ขอไลน์หรืออะไรติดต่อกันเลยเพราะว่าพี่เนมสั่งห้ามไว้ครับทุกคนเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยไปรอดูในคลิปพี่เนมว่าว่าพี่เนมสั่งห้ามยังไงแต่คือผมก็ต้องทำตามสัญญาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือวันที่ไปถ่าย เอ็ม วี เนี่ยนะครับผมก็คือผมตั้งตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับ เอ็ม วี น้องดีมากกว่านะครับคือโฟกัสงานมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับผมผมเลย อ่ายังไม่ที่แบบว่าจะได้แบบ ทักน้องหรือเขาคุยกับน้องเขาแบบจริงจังนะครับผมแต่ก็มีคุยเล่นกันบ้างแบบอ่าแบบตามภาษาคนร่วมงานเนาะเออก็ช่วยกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็มาดูกันต่อว่าผมเนี่ยจะได้คุยกับน้องพลอยหรือเปล่าเพราะตอนเนี้ยมันก็ถึง ห้าหมื่น ไลค์แล้วนะในคลิปพี่เนมเนี่ยคลิปพี่เนมคือถึง ห้าหมื่น ไลค์แล้วนะพี่เนมถ้าพี่เนมดูคลิปน้องอยู่เนี่ยพี่เนมช่วยน้องด้วยนะ วันนี้ครับผมผมก็เลยจะมาปล้นเพชรดรีมเมอร์อีกแล้วครับผมเพื่อนๆครับก็คือวันนี้เนี่ยมันมีเอ่อคือมันไม่ใช่วันนี้หรอกคือผมเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าเกม Free Fire เลยเว้ยมีแต่คนถามมาว่าเมื่อไหร่พี่ฟุกพี่มะม่วงจะเล่น Free Fire อย่างนั้นอย่างนี้คือผมไม่ได้เล่น Free Fire เลยเพื่อนๆเออนั่นแหละก็เลยวันนี้ได้ข่าวว่ามันมีเอ่ออะไรนะเอเลนเอเลนอะไรสักอย่างเนี่ยนะเออไททันอะว่าไททันบุก Free Fire ใช่ไหมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาปล้นเพชร Free Fire แล้วก็สุ่มไททันกันเลยในเกม Free Fire นะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูคลิปกันเลยครับไปกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับก็นี่เลยครับผมเพื่อนๆตอนนี้เรามีเพชรอยู่ทั้งหมด ห้าหมื่น เพชรครับเออวันนี้เราจะมาสุ่มให้หมดเลยจริงๆบอกเลยว่าจะไม่ให้เหลือสักเพชรนี่คือล่าสุดที่ผมทำคลิปสุ่มไปนะครับเป็นคอบบ้าใช่ไหมแต่รอบนี้มีไททันจู่โจมมาเพราะฉะนั้นเราไปที่ไททันจู่โจมกันเลยดีกว่าครับเราจะไม่รีรอและไม่รอช้าครับเราจะแบบเพิ่มโอกาสครับผมแล้วก็ใช้ไปเลยครับผมสิบครั้งครับแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนแล้วก็ยืนยันไปเลยครับผมดูกันนะครับว่าเราสุ่มเสียเพชรไปทั้งหมดกี่เพชรตอนนี้เรากดไปแล้วสองครั้งนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มรัวๆเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมอ่าเราจะสุ่มไปเรื่อยๆเลยครับ ทำไมมันเกลือจังอะทุกคนเฮ้ยไม่เอาเกลือนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วครับทุกคนสุดยอดไปเลยครับผมนี่เราก็ได้แล้วนะครับผมน้องเอเรนนะครับผมโอ้โหเป็นไงครับแบบไททันอ่ะเออเราได้แล้วนะนี่ครับ เออก็มาดิเออซัดเข้าให้อืมเราเสียไปทั้งหมดเออจอแรกมันมีห้าห้าพันเอ่อห้าหมื่นสองพันเพชรใช่ไหมเราเสียไป ห้าพัน เพชรโดยประมาณนะครับ ห้าพัน เพชรอ่ะเราเสียไปโดยประมาณ ห้าพัน เพชรแล้วก็จะมีไปที่ Lucky Royale ยังไม่จบครับเพื่อนๆครับคืออันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือปืนอะไรอ่ะโอ้เท่นะเท่นะก็จัดดีครับเท่เท่มันก็ต้องจัดครับสุ่มแบบไม่ต้องรีรอครับมาครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปครับ อ่านี่ครับแลกไปเลยแลกไปเลยครับสุดยอดไปเลยครับผมมาแล้วครับผมปืนใหม่ล่าเอ้ยขออภัยครับคุณผู้ชมปืนใหม่ล่าสุดครับเพื่อนๆครับโอ้โหหล่อเท่นะก็คือถ้าถามว่าผมมีเงินเติมได้ไงเนี่ยนะครับผมก็นี่เลยครับ
เว็บเติมเกมสปินแซบนะครับผมนี่เลยครับผมไปที่เติมเงินนะครับมีระบบเติมเงินให้เลือกมากมายนะครับแต่วันนี้ผมจะมาเติมเว็บ True Money Wallet นะครับนี่นะครับผมได้ทำการโอนเงินนะครับใน True Money Wallet เนี่ยนะครับผมโอนไปยังเบอร์นี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอาเลขอ้างอิงมาใส่นะครับโอเคครับนี่ครับผมเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็จะมีเครดิตหรือ Wallet นะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหลังจากที่เติมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่นี่เลยครับผมสุ่มบัตร Garena ครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากดสุ่มไปเลยครับผมเพื่อนๆครับกี่เพชร เจ็ดร้อยห้าสิบรอบแรกมาถึงวันแรกก็ได้เลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบกันดีกว่าครับเพื่อนๆครับว่าจะได้อีกรอบหรือเปล่าเฮ้ยมายังไง เจ็ดร้อยห้าสิบสองรอบเฮ้ยดูดิครับ wallet เสียไปแค่ยี่สิบ wallet แต่ได้มาเจ็ดร้อยห้าสิบหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูที่ประวัติการสุ่มนะครับผมเราก็จะได้โค้ดมาเติมนะครับผมแล้วก็ก๊อปโค้ดนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่เว็บเติมเกมนะครับผมเติมไปเลยครับผมนี่ครับผมยินดีด้วยครับผม diamond เราเข้าแล้วครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อนี่ครับผมเราได้มาสองโค้ดนะครับนี่เลยครับเราก็มาอีกโค้ดหนึ่งนะครับเราก็ก๊อปนะครับแล้วเราก็ทำการเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็เติมเข้าไปใหม่ครับนี่ครับเราได้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบเชลนะครับผมแล้วเราก็มาดูในเกมครับ สามพันหกร้อย แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเว็บสปินแซบนะครับผมก็บอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมก็สามารถไปลองเล่นดูกันได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไปกัน
ไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมคือวันนี้เราตั้งเป้าไว้ หนึ่งหมื่น นะครับเราตั้งเป้าไว้คือเสียเพชรเนี่ย หนึ่งหมื่น นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย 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 น้อง น้องอะไร น้องเดรกิโอ้ย เฮ้ย แต่ว่ามันยังไม่สีทองอ่ะทุกคน เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันคงไม่เยอะไปหรอก มันคงไม่เยอะไปหรอก มา มา เออ มาแล้ว คืออาหารเรามีตั้งแปดร้อยกว่าอาหาร สังเกตที่อาหารนะครับ คนรวยจริงไม่จริงก็ดูกันที่อาหารสัตว์เลี้ยงครับว่ามีเป็นแปดร้อย แปดร้อยนี่เสียประมาณ สองสามหมื่นเพชรเลยนะทุกคนนะ มาเราจะเหมาหมดตู้เลยไหม ยังไง หมดไหม ไม่หมดครับผม โอ้โห โอ้ยอยากได้อันนู้น เออสรุปหมดตู้ครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ ผมก็ชาวฟีฟ่าชาว Free Fire ชาวเลซิตี้นะ เฮ้นั่นมันพี่คิงซอเยอร์เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดไมค์ดีกว่า เราเปิดไมค์สวัสดีครับ รู้จักไหมครับไททันน่ะ รู้จักเปล่า รู้จักเปล่าไททันน่ะ เออ รู้จักไททันเปล่า ได้ยินชื่อเสียงเรียงน้ำไหมครับ ไททันมาบุกโลกแล้วนะ ทำไมนายไม่คุยกับเราเลยอ่ะ เฮ้ยเขาว่ายน้ำมา โอ้ โดนหัวทุกเม็ดอ่ะ โดนหัวทุกเม็ดอ่ะ คิดดูละกัน โอ้ ไม่ได้เล่นนานก็โดนหัวทุกเม็ดนะครับ โดนหัวทุกเม็ดนะครับ บอกเลย เออ โดนหัวทุกเม็ดนะครับ บอกเลย มันอยู่ไหน คนดู คนดู เอา เอาตายแล้วเหรอ เอา ตายแล้วเหรอ เอเลนยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน เอเลนยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ คนดูไม่คุยกับผมเลยอ่ะ โอ้ เสียใจอ่ะ หนูเสียใจนะ มาครับ ตอนนี้ครับ ลูกซองยังไงฮะ จะงัดหน้าไหม เฮ้ยเฮ้ย จะคุยกับเราแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ my god ทำไมนายไม่ช่วยยิงอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ยน้องเพนหรือเปล่า น้องเพน น้องเพนสีสมร ใช่น้องเพนใช่ไหม คือเราเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกันตั้งแต่เกิดเลยนะ น้องเพนจำพี่ได้ไหม พี่ชื่อมะขาม เออ มะม่วงอ่ะจำได้ไหมมะม่วงอ่ะ อ้าวล่าสุดเงียบไปแล้ว มาแล้วครับผมไททันเรามาแล้วฮะ
ยังอยู่ในเกม
เฮ้ย ทุกคนตายตายตายหมดเลยเหรอ
เล่นเล่นเล่นเลย กระดาษที่ใช้ได้
เฮ้ย โอ้ทุกคนตายหมดเลยเหรอ ทุกคน <laughs> ทุกคนตายหมดเลย มา เราเอาจริงแล้วนะทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เราชื่อมะม่วงนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะนะเพน
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
น้องเพนได้ยินพี่ไหมจ๊ะ เพนซินี อ้าวขำ
ได้ยิน
อ๋อได้ยินเหรอคะ อุ้ยเสียงน่ารักจังเลย เป็นผู้หญิงเหรอลูก
เป็นเป็นกระเทยมั้งคะ
เฮ้ย กระเทยเหรอเนี่ย โอ้ my god แตกหนึ่งค่ะน้องเพนค่ะน้องเพนค่ะแตกหนึ่งค่ะน้องเพนค่ะมันอยู่ไหนค่ะน้องเพนค่ะบอกพี่มาค่ะ โอ้ยตายค่ะไททันตายแล้วค่ะช่วยด้วยนะคะน้องเพนค่ะเออ โดนลงมาอย่างเท่โดนยิงตายเรียบนั่นก็คือมะม่วงที่กำลังล่วงกลายเป็นปุ๋ยพี่ถามนิดนึงนะครับน้องเพนรู้จักน้องมะม่วงไหมครับ
ไม่ไม่รู้จักค่ะ
น้องเพนดู YouTube คนไหนเป็นไอดอลไหมครับ
พี่เนม
พี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ใช่ไหมครับ น้องเพนรู้จักพี่มะม่วงไหมพี่มะม่วงอ่ะรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
What the fuck? ที่อยู่ที่ดังๆที่อยู่ในช่องพี่เนมอะจำไม่ได้หรอรู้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 จักครอบครัวหัวฟ้าไหมอะขนาดนี้ละอะ
อ๋อ
เออ อ๋อ
เสียงพี่เหมือนพี่ทีมเลยอ่ะ
เสียงไม่เหมือนพี่ทีมเลยเหรออุ้ยจานทีมจานทีมจานทีมเขาสวยมวยเกินไม่เอา
ใครอ่ะ
เอ้ยใครอะเอางี้เอางี้เอางี้หนูหนูพิมพ์ไปในช่องพี่เนม เอ็ม เอ็น เจ นะ
เข้าเข้าแล้วค่ะ
โอเคครับแล้วน้องเพนก็ search คำว่าช่วยมะม่วงจีบน้องพลอยชื่อคลิปช่วยมะม่วงจีบน้องพลอยนั่นแหละพี่ฟุกเสื้อสีดำนะครับไม่เจอเนี่ยให้เอาฟันมาเฉาะหน้าพี่ได้เลยอ่ะพี่ อ้ายมานะ
พี่มะม่วงอ่ะ มาไปเสียงดังๆไปเสียงดัง
พี่มะม่วงอ่ะเออพี่มะม่วงอ่ะเออนั่นแหละพี่มะม่วงอ่ะแหละเออ
พี่มะม่วง ไม่ดูพี่มะม่วง ๆไม่ไม่ เอาเอาแกแบตแกหมด
แตกค่ะโอ้พี่มะม่วงเก็บสี่เก็บห้าอ๋อน้องไม่คิดจะเล่นกันเลยหรือไงคะน้องสาวน้องไม่คิดจะเล่นกันเลยหรือไงคะอ้าวล่าสุดเน็ตหลุดไปแล้วเออไม่นะ ไม่ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยโทรศัพท์น้องเขาแบตหมดครับทุกคนดูดูที่มุมซ้ายครับตัดสัญญาณไปแล้วครับโอ้โห อยู่ดีๆก็ทิ้งอยู่ดีๆก็หายหายไปจากใจ หายไปเลย
แกแค่
ตาย วู้ ก็น้องๆครับก็หนึ่งต่อห้าหนึ่งต่อสี่พี่ก็เก็บเรียบครับน้องๆเออก็ดูกันกันนะครับว่าน้องเอเลนพิภพไททันของพี่มันโหดขนาดไหนอ่ะเออ
เมื่อกี้แบตหนูหมดอ่ะ
อ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่พี่ก็พาน้องเพนชนะครับเมื่อกี้ก็หนึ่งต่อสามพี่ก็เก็บไปเรียบเลยอะครับ
พี่โหดจัง
อืมก็ก็ธรรมดาครับน้องเพนครับพี่มีอะไรจะให้น้องเพนด้วยนะ เนี่ยน้องเพนน้องเพนรู้เปล่าว่าน้องเพนโชคดีมากเลย นี่เลย พี่ให้ พี่ให้บัตรเปลี่ยนชื่อหนึ่งใบครับ เอาไปเลยครับ นี่ครับน้องเพนครับ
อย่าลืมมาติดตามช่องพี่มะม่วงนะคะ
เออ อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากนะครับผมน่ารักที่สุดเลย ถ้าอยากโชคดีแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมมาเล่นกัน ให้ผมมาเล่นบ่อยๆ แล้วผมก็จะสุ่ม add เพื่อนไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ